สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะ วันนี้พี่บิวตี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับความผิดปกติของการกินเนาะซึ่งปกติแล้วทางจิตเวชนะคะ จะมีโรคที่เกี่ยวกับความผิดปกติทางการกินนะคะ ทั้งหมด 2 โรคด้วยกันโรคแรกเลยก็คือเป็น anorexia เนาะ แล้วก็โรคที่ 2 จะเป็นบูลิเมียซึ่ง 2 โรคนี้แตกต่างกันยังไงคะพี่บิวตี้แน่นอนว่าแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ ซึ่ง anorexia นะคะจะเป็นการที่เรามีทัศนคติ เกี่ยวกับรูปร่างเนาะที่ไม่ถูกต้องอย่างเช่นคิดว่าตัวเองอ้วน ตัวเองน้ำหนักเกิน เราก็จะลดน้ำหนักเนาะโดยการกินอาหารให้น้อยลง หรือว่ากินอาหารต่างๆเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยสมมติอย่างเดิมกิน 3 มื้ออาจจะเหลือแค่มื้อเดียว ส่วนแล้วบูลิเมียล่ะคะพี่บิวตี้มันเหมือนกันไหมบูลิเมียก็จะไม่เหมือนกันนะคะบูลิเมียก็คือส่วนใหญ่แล้วเป็น คนที่มีพฤติกรรม เกี่ยวกับการลดน้ำหนักที่ไม่ถูกต้อง อย่างเช่น รู้สึกผิดเวลากินเยอะก็จะไปล้วงคออาเจียนออกมาเนาะ ซึ่ง เป็นการกระทำที่ผิดแล้วก็ไม่ควรทำนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วการพยาบาลที่เหมาะสมหรือว่าสำคัญที่สุดเลย คือต้องปรับทัศนคติของ คนคนนี้ก่อนว่าให้เขาดูว่าคือความจริงอ่ะเขาอ่ะไม่ได้อ้วนหรอก แต่เขาคือเขาผอม แต่เขาคิดไปเองว่าเขาอ้วน ก็คือเขามีทัศนคติที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับความอ้วนความผอม เอาง่ายๆว่าอาจจะให้ดู BMI ก็ได้เนาะซึ่งสิ่งสำคัญเลยที่ออกข้อสอบตลอดเลย การพยาบาลที่สำคัญที่สุด หรือว่ายั่งยืนที่สุดก็คือต้องปรับทัศนคติเนาะเกี่ยวกับรูปร่างของตัวเอง แล้วก็ต่อไปเลยคืออาจจะเป็นการพยาบาลทั่วไปเนาะอย่างเช่นดูแลให้ได้รับอาหารเพียงพอเนาะเพราะว่าอย่างเช่น anorexia เนี่ยเขาจะกินอาหารน้อยไม่ครบ3มื้อ แน่นอนว่าพอกินอาหารไม่ครบ3มื้อผลที่ตามมาคืออะไรก็ได้รับพลังงานไม่ครบถ้วนขาดสารอาหารเนาะ ก็นั่นแหละก็เลยทำให้เราต้องแนะนำเกี่ยวกับการรับประทานอาหารเนาะต้องทานให้ครบ5หมู่ต้องทานให้ครบ3มื้ออ่ะ ก็น้องๆลองไปฝึกทำข้อสอบนะคะ จะเห็นความแตกต่างระหว่าง2โรคนี้เนาะยังไงก็สามารถเนาะติดตามหรือว่าลอง ไปหาข้อสอบเก่าๆทำอะไรอย่างนี้เนาะพี่บิวตี้เชื่อว่าจะสามารถแยกได้แน่นอน ก็ขอบคุณสำหรับน้องๆที่รับชมนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า